อืม โอเค สวัสดีครับ โหลโหล อ่า คลิปนี้มาวิเคราะห์กราฟ เอ็กซ์ อาร์ พี เนาะ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ ครับนะครับ ครับมีการทิ้ง อืม เดี๋ยวไปภาพใหญ่ Time Frame Week นะครับ ก็ดูแบบนี้ไม่เห็น ต้องไปดูกราฟ log log scale กราฟ log scale สามสี่ เนาะ เอ็กซ์ อาร์ พี กำลังจะทำ wave หนึ่งใหญ่นะครับ ขึ้น wave ห้า ของ Sub Degree หลายคนถามเป้าเลย ไม่พูดคุยอะไรเยอะแยะ ถามเป้าอย่างเดียว เป้าได้นะครับ การหาเป้า wave ห้า เบื้องต้นเนาะ กลาง Fibo ที่จุดสิ้นสุด สามสี่ นะครับ ลงมาแบบนี้ เอาเป้าเบื้องต้นก็ สามจุดเก้า แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าอาจจะไปไกลกว่านั้นอยู่ ค่อยไล่ขาเอา อ่า Time Frame Week เป็นการเบรกของ Correction Triangle นะครับ เดี๋ยว drop ลงไป สี่ เอช เนาะ ขึ้นต่อนะ แบบนี้ขึ้นต่อ เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้นต่อ ตรงนี้นะครับ พบเห็น การเกิด Diagonal ไม่เป็น ได เอ เนาะ ได เอ รหัส เทรน confirm รหัส เทรน นะครับ <coughs> เนี่ย ห้า หนึ่ง wave หนึ่ง แล้วก็ wave สอง อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ wave สี่ใหญ่ ขึ้น Impulse ขึ้น wave ห้า อืม โอเค confirm รหัส เทรน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า wave หนึ่ง หนึ่งน้อยเนาะ หนึ่งน้อยน้อย wave หนึ่งอยู่ตรงนี้ หนึ่งแล้วก็สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า แล้วก็ห้า เดี๋ยวจะขึ้น wave ห้า ขึ้นต่อนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้นต่อเนาะ สามกว่ากว่า สี่ ห้า โซนนั้น โซนนั้น <coughs> มุมมองขึ้นต่อ ขออนุญาต parallel ได้ไหมเนี่ย มันขึ้นชันเกินไปเนาะ มันขึ้นชันมาก parallel ไม่น่าไหว มันรวดเร็วเกินไปนะครับ มันชันมาก ก็เอาเป้าเลยแล้วกันเนาะ เป้าของขานี้นะครับ เวฟสาม สัดส่วนมันจะไม่สมดุลนะ เพราะว่าใช้กราฟล็อกนะครับ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวนะ ทดเอาไว้ในใจก่อน ทดเอาไว้ในใจนะ ย่อน้อยๆแล้วขึ้นต่อ หนึ่งชุดแรกอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ จะตบอีกหนึ่งทีนะครับ ไกด์ไลน์ก็ สองและสี่ อ่า สี่ใหญ่กับสี่ก่อนหน้าจะอยู่ในช่วงบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ สี่ก็อาจจะตบลงมาถึงนี้ แล้วก็ขึ้นเวฟห้าอีกหนึ่งชุด ประมาณนี้นะครับ อาจจะขึ้นไปชน สามจุดหนึ่ง หรือ สามจุดห้า เนาะ แล้วค่อยถอยหนึ่งทีนะครับ เอาเป้าน้อยก่อนแล้วกัน สามจุดหนึ่ง ไม่รู้นะว่าจะถอยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เล็งเอา สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ สอง สองจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเผื่อมันถอยตื้นก็เป้าถอย เดี๋ยวเอาอีกแนวหนึ่ง <coughs> ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวถอยรอบหน้าก็ให้ประมาณนี้ อันนี้จะขึ้น ย่อ มีย่อก่อนนะ ย่อก่อนขึ้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นเลย แล้วก็ถอยลงมาตรงนี้ ก็ขึ้นอีกหนึ่งชุด สี่จุดเจ็ด แสดงว่าน่าจะถึงห้าเนาะ น่าจะถึงห้า ลักษณะนี้นะครับ อืม อืม น่าจะเป็นเทือกๆนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ สี่ ห้า แล้วมอง มองลง ยาว มองทำ correction ลงเนาะ ทีนี้เนาะ ไม่รู้ว่าลงถึงไหน ไม่รู้ว่าลงถึง แต่มันมีขึ้นมีลงแหละ ให้เป้ากาวๆไว้ประมาณนั้น ถ้าขึ้นจบ ตามฟิโบดูก็ได้ ปรับฐานเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอดู รอดูดีกว่า อาจจะมาโซนนี้ แต่โดยปกติอ่ะ มันจะต้อง ถ้าเกิด triangle นะครับ มันก็จะต้องกลับมาหา triangle เนาะ ศูนย์จุดสี่ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ จะหักปากกาไหม เดี๋ยวค่อยรอดู อ่ะ โอเค จบ เอ็กซ์ อาร์ พี เดี๋ยวไปต่อที่ครับนะครับ เหรียญครับ เห็นไหมมั่วไปมั่วมา อ่า มันมาถึง สี่สิบสอง บาทจริงๆด้วยนะครับ <laughs> มีคนมาแซวอยู่นะ ว่าทำไมมันจะลงลึกจัง มันก็ ก็ ก็อย่างที่เห็น จนเขว อันนี้ไม่ได้ดูมานานแล้ว ไปทำโปรเจกต์ห้อง วี ไอ พี นะครับ อืม เอ บี เป็นได เอ เหมือนกันนะเนี่ย <coughs> มีโอกาสที่จะเป็น diagonal โครงสร้าง diagonal นะจ๊ะ เอ บี ซี หนึ่ง สอง เจอการ running เนาะไม่ใช่อ่า แบบนี้ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เว็บหนึ่งเป็น Double Combination ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เว็บหนึ่ง หนึ่ง off die A ต้องนานๆหน่อยนะครับ ระยะเวลาจะกินเวลานานนิดนึงเนาะ จะไม่ได้เห็นแท่งแบบชันๆแบบเว็บสามนะครับ หนึ่ง กับ ห้า เนี่ยจะยาว แต่ว่า หนึ่ง เนี่ยระยะราคาจะสูงกว่า ห้า เนี่ยจะ จะขึ้นอยู่เหมือนจะขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่เยอะนะครับก็อารมณ์ บริบทก็ถูกต้องเนาะ มองเป็นการจบเวฟหนึ่ง นะครับ เหรียญครับ ต่อไปลง correction A B C แล้ว W เนาะอาจจะเป็นขา W แล้วก็ X แล้วก็ A B C ลงไปอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เป็น Y เวฟสองเนาะ หรือเปล่า หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวดูให้ เฟรมสองชั่วโมงแล้วกัน ผมมองเป็น diagonal แต่บริบทเหมือนลงเป็น wave สี่เลยเนาะ ลงเป็น wave สี่นะครับ wave สี่จะรุนแรงและรวดเร็ว นะจ๊ะ เดี๋ยววัดเช็คตรงนี้ก็ได้ <coughs> ตรงนี้มองเป็นรหัสสามสามห้าเป็น flat correction flat degree เดียวกัน ปึ๊บถ้ากลางด้านนี้เราจะเห็น ยี่สิบสามจุดหก แต่ถ้า reverse มันจะอยู่ เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปแตะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น อะไร normal flat strong B normal flat นะครับ มีโอกาสลงถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมมาดู หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ปึ๊บ เฮ้ย ลงเกินเหรอ งั้นก็ต้องเปลี่ยนการวัดมาเป็นแบบ x internal อืม เป็น normal B flat ครับ วัดแบบนี้ก็ได้นะ วัดแบบ in หกสิบเอ็ดจุดแปด off A แบบ internal นะครับ ก็ลงเกิน ลงลึกแบบ elongate อืม elongate flat label แบบนี้ A B หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า C ขา C off correction ทุก correction จะเป็นรหัสห้า อ่า ขานี้จบไป เนาะ สืบคลื่น ขั้นตอนต่อไปเด้งขึ้นมาเป็นขาขึ้นหรือเปล่า อ่า ไอตัวนี้ เป็นขาขึ้นไหม เนาะ เด้งขึ้นมาจากโลคุณหลอกดาวหรือเปล่านะครับ ก็มองเป็น x นะครับ เป็นตัวเชื่อม W X Y เหลือ correction อีกหนึ่งชุด เนาะ อาจารย์ท่านว่าขา x ขา X จะดีด ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบหกจุดสี่ แปดสิบห้าจุดสี่ นะครับ ของคลื่นก่อนหน้าวัดได้ คลื่นก่อนหน้าก็คือชุดนี้ เอ บี ซี ชุดแรกนะครับ เราก็จากหัวมาเลย วัดจากหัว ลงมาว่าเด้งเท่าไหร่ เริ่มต้นก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบหกจุดสี่ และก็ แปดสิบห้าจุดสี่ อยู่ในอาณาบริเวณของการเป็นเวฟ X นะครับ X ก็คือการดีดขึ้นมาเนาะ ทำตัวเชื่อม อาจจะขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะขึ้นแล้วแหละ มองเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นะจ๊ะ W X อ่ะ ขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ อาจจะขึ้นนะ Y ก็ขา Y ก็จะต้องมี correction อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น อ่า double flat เลยก็ได้ หรือขานี้ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ ได A หนึ่งชุด แล้วก็ดีดขึ้นมา แล้วก็ตบปาบลงมาแบบนี้ก็ได้เนาะ เป็น ซิกแซก ก็ได้ หรือจะเป็น flat แล้วก็เป็น triangle อยู่ตรงนี้ก็ได้ เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เหมือนกัน เป็นเวฟสองนะครับ คงไม่ขึ้นจากตรงนี้นะครับ คงไม่ขึ้นจาก แปดสิบสอง บาทเนาะ อ่า วิธีการหาขา Y อ่า มันเป็น correction มันคงไม่วิ่งในลักษณะการของคลื่นขยายนะครับ ก็มองไปที่ หนึ่งร้อย off ขาก่อนหน้านะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของขาก่อนหน้า อืม อุ้ย อ่ะ เป้าช้อนนะครับ ไม่เอา หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วกัน เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก เอาออกให้ อ่ะ โอเค แนวรับสำคัญนะครับ แนวรับสำคัญก็ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดสองสาม บาทนะจ๊ะ ครับ ลงไม่ลงไม่ลงนะครับ ลงไม่ลงไม่ลง ไม่ทราบได้ เป็นการวิเคราะห์นะครับ Revert อืม เอ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ตรงนั้น หกสิบสอง เนี่ยน่าสนใจอยู่นะ หกสิบสอง บาทนะครับ ถ้าลงมาเนาะ เป็นโครงสร้าง ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย อ่ะ ลงหนึ่งขา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก็มาดูเนาะว่าลงเท่าไหร่นะครับ เนาะ มุมมอง มุมมองประมาณนี้ เดี๋ยวครับ เพิ่งได้เว็บหนึ่ง เว็บหนึ่งไดเอ จบ ไดเอโกนอล นี่วิ่งระเบิด ครับ จบ diagonal นะโอ้โห ผิดถูกขออภัยนะครับผิดถูกขออภัยเนาะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะขึ้นไม่ขึ้น มันเป็นการคาดการณ์ ก็จะวิ่งประมาณนี้แหละ เนาะถ้ามันจะเป็นขาขึ้นมันต้องทำ หนึ่งสองหนึ่งสอง ก่อนนะจ๊ะ ไม่มีอะไรที่จะขึ้นพรวดพรวดพรวดรวดเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ปลอดภัยหรอกเป็นการพนันแล้ว ไม่มีคำว่าตกรถนะครับ ถ้าจะขึ้นน่าจะขึ้นลักษณะนี้นะลงอีกหนึ่งชุด หกสิบเอ็ด ไอหกสิบสองห้าสิบเจ็ดแล้วก็เท่าไหร่นะครับย้อนกลับไปดูเนาะ แล้วก็น่าจะบินแล้ว เป็นเวฟสาม double one two จบ wave สองตรงนี้ต่อไปก็จะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าสามสี่ห้าอือหือ มุมมองที่เป็นบวกมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาตามต่อนะถ้าแอดมีเวลานะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ ครับ นะครับโอเคสวัสดีครับ